กลัว โอ้ยมันจะตามมาอีกไหมเนี่ยโอ้ย มึงถืออะไรมาน่ะ
ส้นตีน
มึงด่ากูทำไม
เปล่ากูไม่ได้ด่า มันให้ส้นตีนกูมา
อ๋อเหรอ
มึงยกส้นตีนให้กูทำไม
กูไม่ได้ยกไม่ได้ตีนกู
ตีนใครวะ
ตีนอิวสามณี
อ๋อ
มึงไม่ต้องกลัวหรอกมันตามมาไม่ได้ส้นตีนอยู่ที่กูแล้ว
กูไม่ต้องกลัวแม่งมังหมูล่ามังหมูล่ากูไปล่ะ
พวกเจ๊เนี่ยอยู่กับหนูมาตั้งกี่ปียังไม่ชินอีกเหรอ อารมณ์เสีย กลัวกันจังเลยนะกลัวอะไรนักหนาเจ๊
อี
ก็หนูอะสิจะให้เป็นใครอ่ะนี่เจ๊พวกเจ๊เนี่ยมัวแต่ตะลัดตะแตะไปตอแหลปากผีอยู่ข้างนอกอ่ะรู้ไหมว่าในห้องเจ๊เนี่ยมีคนแอบเข้ามา
ใครแอบเข้ามาวะ
เจ๊พยูน มาหาเสื้อโคย หากระดุมของเสื้อโคยด้วย หาเหี้ยอะไรมาเจ๊มาหาแค่นั้นแหละ